ดไว้ลุงพลชั่วลุงพลชั่วแน่นอนลุงพลฆ่าน้องแน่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  2-3 เดือนกล่อมได้แล้ว ทีนี้ก็ เมื่อคนเชื่อว่าลุงพลเลวแล้วปุ๊บคนพวกนี้จะต้องมันมือแล้วกูอยากตอบเว้ยกูอยากเม้นเว้ย อย่างนี้ที่เรียกว่าสมคบคิดจะเกิดขึ้น โฆษณาชวนเชื่อก่อนแล้วก็สมคบคิด รวมกันอ้าวใครเกลียดลุงพลทางนี้ใครเกลียดลุงพลทางนี้ มันก็จะมีคนเอาไปโพสต์ตามแพลตฟอร์มต่างๆไอ้พวกนี้มันก็จะไปด่าไอ้เลวไอ้ชั่วไอ้ฆ่าเด็ก นรกมาเกิด แพร่กระจายไปพร้อมกันพรืบ ลุงพลคือชาวบ้านทำยังไงครับ นี่คือความผิดปกติ มันผิดปกติมันเป็นการจัดตั้ง แต่ประทานโทษครับคุณหมดเงินไปเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ แต่คุณทำลุงพลไม่ได้เลย คุณทำลุงพลไม่ได้ เนี่ยลุงพลนี่ก็สุดยอดนะเขาจะทำอะไรก็ไม่ได้ จะตกต่ำก็สูงขึ้นจะตกต่ำก็สูงขึ้น เขาจะใช้ระบบในการไม่ให้ประกันตัวก็ได้ประกันตัว เป็นคดีเดียวที่ ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยผู้ต้องหา ต้องเจียมตัว ต้องเข้าไปอยู่ในบ้านไม่กล้าออกมาจนมีคนสร้างรั้วล้อมผู้ต้องหาไว้ ออกเงินสร้างรั้ว ล้อมบ้านผู้ต้องหาไว้ เพราะมีแต่คนไปยุ่งเหยิงในผู้ต้องหาครับ มีแต่คนยุ่งเหยิงในผู้ต้องหา ไปยกแข้งยกขายกนั่นยกนี่รถไม่มีทะเบียนวิ่งไปนั่นไปนี่ไปขับรถไปจอดหน้าบ้านลุงพล คือคุณ อะไรกันนักหนาเนี่ย ทีนี้ก็ไม่ให้ลุงพลออกเลยลุงพลออกไปไหนก็จะถอนประกันไปถอนกล้ากูก็จะถอนประกัน โอ้โหแม่เจ้า นะครับ สุดยอด นี่นะครับคดีอื่นๆจึงตามมาครับ ตอนนั้นลุงพลคือ FC เยอะแล้วอะ คนได้เห็นความเป็นจริงแล้วก็เข้าใจ ในบริบทที่มันเกิดขึ้นกับลุงพล สื่อเต็มไปหมดมีแต่คนใหญ่ๆดังๆโจมตีลุงพล เหมือนลุงพลเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็เหมือนฝูงไฮยีน่าลุมถึงลุมกัด คนรับไม่ได้หรอกครับคนมีจิตใจที่ดีพอจะรับไม่ได้ในเรื่องนี้ คุณจึงสวนกระแสสังคมไงครับ แทนที่คุณจะเกลียดลุงพลเขาให้พวกคุณเกลียดลุงพลคุณก็ไม่เกลียด เขาโฆษณาชวนเชื่อให้คนเกลียดลุงพลพวกคุณก็ไม่เกลียด นอกจากไม่เกลียดแล้วยังมาเป็น FC ลุงพลเนี่ยพวกคุณนี่ก็ได้นะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาให้เกียรติลุงพลคุณก็ไม่เกลียด คุณกลับสวนกระแสมาให้กำลังใจลุงพล นี่แหละครับคือจิตใจของท่านเนี่ย มันรับไม่ได้หรอกครับ คนดีจะมีเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่ถ้าคนดีมาตั้งใจฟังเนี่ยคุณจะรับไม่ได้ในกระบวนการกำจัดลุงพลครับ คนแบบนี้ผมว่ามันมีสองคนที่ไม่ได้รัก แต่มาแอบอยู่ข้างไข่ลุงพลเนี่ย แล้วมาเป็นยูทูบเบอร์ด้วย หลอก FC ลุงพลได้เยอะมาก ยังมีคนหนึ่งอีกครับไม่ได้รักครับ แต่กระโดดมาบอกว่าจะช่วยครับ คน น้ำตาแตกอ่ะ FC ลุงพลน้ำตาแตกอ่ะ โอ้ยกูเจอแล้วคนดีคนดีคนจะมาช่วยลุงพล เป็นไงฮะ ด่าลุงพลจนทุกวันนี้ แสบซวงไหมล่ะ อีกสองคนเป็นไงฮะ แสบซวงไหมล่ะ แสบซวงไหม เจ็บแล้วจำไหม FC ลุงพล แต่มีครับผมพอรู้อยู่ว่า FC ลุงพล แต่ไปติดยูทูบเบอร์เหล่านั้นเขาก็เกลียดลุงพลไปด้วยครับ หันหลังให้ลุงพลไปเลย แล้วก็ไปสนับสนุน คนเหล่านั้น ให้ด่าลุงพลไปเลยนี่คือมนุษย์เราครับ นี่คือมนุษย์มันมีเท่านี้ฮะมนุษย์ขี้เหม็นฮะมีเท่านี้ รักกับเกลียด สวัสดีครับคุณลำไยครับสวัสดีครับ <laughs> ตัวละ200 ดังนั้นคดีที่มีลุงพลเพราะว่าเกลียดลุงพลเข้าไส้แล้วครับคุณจะต้อง คดีน้องชมพู่อีกนาน มีอะไรบ้างที่จะพอเอาเรื่องลุงพลได้ จะได้ไม่ได้ก็ต้องทำให้ลุงพลยุ่งยากไปก่อน มีอะไรฟ้องได้ฟ้องหมด มีอะไรแจ้งความได้แจ้งหมดครับ นี่ ถ้าไม่มีกฎในการหายใจผิดจังหวะได้เนี่ย เขาคงแจ้งความลุงพลว่าหายใจผิดจังหวะ คืออะไรที่เขาจะฟ้องแจ้งความได้เขาจะแจ้งลุงพลทุกอย่างเพื่อให้ลุงพลอยู่ยาก เพื่อให้ลุงพลอยู่ลำบากเพื่อให้ลุงพลเครียด คือกู มึงยังไม่ผิดเดี๋ยวกูจะทำให้มึงเครียดแล้วก็ให้มึงฆ่าตัวตายไปซะให้มึงหนีไปซะให้มึงกลัว ให้มึงเครียดจน ตัดสินใจบางอย่าง ที่ไม่อยากอยู่แล้วบนโลกเนี่ยกูจะให้มึงเป็นอย่างนั้น อะไรฟ้องไปก่อนฟ้องไปก่อนฟ้องไปก่อน ให้มึงอยู่ยากที่สุดในการเป็นมนุษย์ครั้งนี้ ให้มึงทุกข์ทรมานในครอบครัวมึงกับลูกกับเมียมึงเขาคิดอย่างนี้แน่ๆครับ แม่มันก็ได้ทีนะต้องไปหาคนแบบเดียวกันด้วยนะ คือไม่มีปาณีแล้ว มีอะไรอีกไหมที่จะฟ้องเนี่ยมีอะไรอีกไหม ได้ไปหลายเรื่องด้วย อะไรเข้าข้อจะเดินหาหมดเดินรอบบ้านลุงพลอ่ะ มีอะไรผิดปกติไหม เนี่ย สร้างส้วม ฝาส้วมไม่ค่อยดีเนี่ยฟ้องได้ไหมพี่ พี่บันไดข้างล่างมัน ปูนตรงเนี้ย หรือเสาปูนตรงนี้มันดูมีบิ่นนิดหน่อยพี่มันพอฟ้องได้ไหมพี่ คือจะหาข้อผิดจะหาฟ้องพี่ คือตอนนั้นเนี่ยมีเรื่องอะไรนะ มีเรื่องเสาไฟมีเรื่องอะไรอ่ะ มีเรื่องเสาไฟ มีอะไรไม่รู้หลายเรื่อง จะฟ้องอย่างเดียวอ่ะจะฟ้องอย่างเดียวอ่ะ พี่ในห้องน้ำลุงพลมีขนเยอะมากพี่พอฟ้องได้ไหมพี่ <laughs> คือกูจะหาเรื่องฟ้องให้หมดเนี่ย นะครับ อะไรฟ้องได้กูจะฟ้อง ไปเจอขนอยู่ในห้องน้ำเอาไป หาความผิดให้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ พี่ลุงพล ลืมรูดซิปพี่ จะฟ้องได้ไหมพี่ลืมรูดซิป <laughs> กูจะฟ้องทุกเรื่อง นะครับ ดังนั้นเรื่องที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ต่างๆพูดในหลักการเฉยๆนะครับ เพราะว่าเรื่องทุกเรื่องมัน ไปสู่ ข้างบนแล้ว นะครับ เช่นแม่ ขอนไม้ก็ รอการพิพากษา นะครับยืดไป20กว่าวัน นะครับ ก็เชื่อได้ว่าเราก็มั่นใจว่า ด้วยบริบทของสิ่งที่เกิดขึ้น เราเชื่อว่าลุงพลไม่ผิด ด้วยเจตนาไม่ผิดแน่ นะครับ ต่อมาเรื่องตัดต้นไม้ ถ่ายรูปชัดขนาดนั้น มันก็ไม่เจตนาอยู่แล้วครับ คนทำผิดกฎหมายเนี่ยไม่มีใครเขาเปิดเผยตัวเองหรอกครับ คุณลองไปหาในประเทศนี้ กำลังจะทำผิดกฎหมายแล้ว เปิดเผยถ่ายตัวเองเอาเป็นหลักฐาน นี่คือคำว่าเจตนาหรือไม่เจตนา ไม่ใช่ว่า เอ้ยตอกฝาโลงตอกฝาโลงมีตะปูไหมมีตะปูไหมเอ้ยหาโลงมาด้วยหาโลงมาด้วยกูจะตอกฝาโลงเป็นไงพี่โหยมันมีการชี้ตัวว่ะ ชี้ตัวได้ถูกด้วย ใครชี้ตัวพี่ กันเป็นพยานกันเป็นพยาน ชี้ตัวว่า ไหนใครเป็นคนตัดไม้ชี้ลุงพลชี้ลุงพล จะชี้ทำแมวอะไรลุงพลถ่ายรูป ตัดให้เห็นอย่างเรียกว่าถ่ายทอดสดตัด ไอ้คนไปถ่ายทอดสดด้วยก็ ติดตามชีวิตลุงพลอยู่ก็ดู เขาถมดินจนเป็นเวิ้งขนาดใหญ่ พร้อม ที่จะ สร้างพญานาคกันแล้วอ่ะดินถมมาเนี่ย ไม่ใช่เอาดินอะไรมาถมก็ได้นะครับ ต้องไปหาดินมาถมจ้างดินถมอีกนะครับ เอาดิน ซื้อดินมาถมที่ให้ทางการอ่ะ ซื้อดินมาถมที่หลวงให้อ่ะ ทุกคนก็เข้าใจว่ามันจะมีการสร้าง ดังนั้น ลุงพลเป็นเจ้าภาพในการสื่อระหว่างเจ้าของเงินกับสิ่งที่จะสร้างในวัตถุ เป้าหมายวัตถุประสงค์เดียวกันในการสร้าง และไปขอหน่วยงานรัฐแล้วก็เอาดินไปถมให้รัฐด้วย เพื่อจะให้เกิดความมั่นคง ดังนั้นการไป ปรับภูมิทัศน์ต่างๆ คนนั้นก็จะไปช่วยเห็นว่าลุงพลทำคนเดียวไม่ไหวก็ไปช่วยกันน้ำใจน้ำใจ ลุงพลก็ทำเหมือนเขาก็ทำแบบว่าเหมือนเขาไปทำงานไปทำอะไรให้มันลุล่วง นี่คำว่าเจตนา ถ้าลุงพลไปฆ่าคน แล้วไม่มีใครรู้แต่มีประจักษ์พยานเห็นว่าลุงพลฆ่า แล้วไปชี้ตัวว่าลุงนี่ไหนใครฆ่าใครฆ่าใครฆ่านี่ลุงพลฆ่า ชี้ถูกด้วย ชี้ถูก เฮ้ยดีใจเว้ย ตอกฝาโลงตอกฝาโลง ชี้ตัวถูกด้วยว่าใครเป็นคนตัดไม้ตอกฝาโลง เขาไม่ได้ต่อสู้ว่าเขาไม่ได้ตัด เพราะเขาถ่ายรูปด้วยความบริสุทธิ์ใจ เขาก็ตัด ถ้าถามว่าใครตัดอ่ะผมตัดครับ จะไปโกหกทำแมวน้ำอะไร ถ้าลุงพลโกหกไม่ได้ตัด ลุงพลก็ไม่น่าเชื่อถือ ก็ลุงพลตัดครับ คุณจะเอาภาษาไหนมาพูดเรื่องนี้ ถูกต้องไหมครับ ใครเห็นด้วยขอหัวใจแดงๆหนะครับ ลุงพลตรงไปตรงมา ถ้าลุงพลไม่ตรงไปตรงมา ลุงพลจะ ก็ต้องหาเทคนิคผมไม่ได้ตัดครับ แล้วก็มาต่อสู้ด้วยการ ไม่มีพยานมาชี้ว่าเป็นคนตัด สมมติว่า คนทั้งประเทศรู้หมดว่าลุงพลถ่ายรูปตัด แต่ไปต่อสู้ ไม่มีพยานบอกว่าลุงพลตัด ลุงพลก็บอกว่าผมไม่ได้ตัดไหนมีรูปที่ผมตัดไหม มีพยานชี้ว่าผมตัดไหม อันนี้เรียกว่าคนโกหกตอแหล สังคมรู้หมดแล้ว แต่ในกระบวนการไปช่วยกัน เอ้ยมึงอย่าชี้กูนะว่ากูตัด เห็นไหมล่ะ ไม่มีพยานเห็นว่าลุงพลตัด สังคมก็จะด่าตายสิไอ้บ้า ถ่ายรูปเองตัดเองทำไมไม่ยอมรับเห็นไหมครับ ลุงพลไม่ได้ไปต่อสู้ว่าเขาไม่ใช่คนตัด ก็ถูกแล้ว แต่การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้จบตรงที่ว่ามึงตัดปุ๊บมึงมีความผิด มึงต้องติดคุกไม่ใช่ จะต่อสู้ว่าที่ผมตัดนั้นเพราะอะไรยังไง เจตนาแปลว่าตั้งใจ เจตะเจตะ มันมีเจตนาเจตสิกเจตนา เจตนาแปลว่าตั้งใจ มันมีตั้งใจอีกหลายแบบนะตั้งใจตัดถูกตั้งครับเพราะว่าจะตัดให้ออกก็ต้องตั้งใจตัดแต่ว่าเจตนาคือไม่รู้ว่า ตัดตรงนี้แล้วมันจะมี คือมันไม่เห็นเป็นป่าเนี่ย ถมดินไปกี่เดือนสร้างไปกี่เดือนทำไมเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ไม่ไปบอกลุงพลนะ หรือไม่ไปเตือน เตือนก็เตือนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็แจ้งความจับเลยสิแจ้งความจับลุงพลเลยว่าลุงพลไปบุกรุก ทำไมไม่มี ลุงพลก็เลยเห็นว่า ถมดินพร้อมจะสร้างแล้วก็ต้องตัดมันมีกิ่งไม้สี่กิ่ง คือมันตอใหญ่ตอเดียว ตอใหญ่ตอเดียวพอมันแทงออกมาสี่ ในแต่ละตอ มันก็จะเริญรุ่งเรืองขึ้นมามันมีคนตัดตอนี้ไปนานแล้ว คุณไปจับได้ยังว่าคนตัดตอนี้ออกไปแต่คนแรกคือใคร อันนี้มันเป็นการเกิดขึ้นจากตอเดิม เขาจะสู้เรื่องนี้ ส่วนถ้าบอกว่า ตัดผิด หรือจะมีการบอกว่า ต้องมีความผิด แม้เจตนาหรือไม่เจตนาก็มีความผิด ก็เอาความผิดนี้ไปเทียบ ในการตัดแต่ว่าเจตนาจะเป็นตัวหลักใหญ่ นะครับ ถ้าจะบอกว่าคำว่าตัดนะเอาเสียค่าปรับไป แต่เจตนาไม่ใช่ที่จะทำแบบใหญ่อะ เข้าใจนะครับ เข้าใจนะ ที่เขาจะเล่นตัด ให้เข้าข้อก็คือเขาจะเล่น เข้าสู่มาตรา14เพราะว่าตัดมันก็มีภาพต้นไม้ล้มแล้วก็มีการตัดทอนกิ่งไม้แล้วก็ลากไปเก็บไงเขาก็จะเอาการลากเนี่ย ไปเข้าข้อคำว่าทำไม้ ผมก็บอกแล้ว คือจะเล่นแง่กฎหมายว่าทำไม้ เพราะว่ามันมีในกฎหมายมาตรา14คือทำไม้ ทำไม้ปุ๊บทำให้สภาพป่า เสื่อมเสียสภาพป่าสงวน คือมันเสื่อมเสียมานานแล้วครับมันให้คนไปอยู่แล้วมันไม่มีสภาพป่าแล้วมันจะเสื่อมเสียซ้ำซ้อนอะไรอีกในความหมายของชาวบ้าน เสื่อมเสียคือตัดปุ๊บเริ่มเสียแล้ว เพราะมันมีสภาพคงป่าเดิมอยู่ อันนั้นน่ะ มันค่อยเข้าข้อ คือเขาจะให้มันเข้าข้อมาตรา14เพื่อจะอ้างเพื่อให้ทุบ ในมาตรา25คือให้ทุบสิ่งที่ปลูกสร้างอยู่ในนั้นให้ทุบเขาต้องการแค่นี้ครับคืออยาก ทำลายศรัทธาทำลาย ลุงพลทำลายศรัทธาแค่นั้นเองครับ เฮ้ยไม่ได้นะไม่ทุบไม่ได้มันเป็นภาพเสียดแทงหัวใจฉัน ต้องทุบเท่านั้นฉันไม่รับ ฉันไม่ยอมให้มันอยู่ตรงนี้ต้องทุบนะ เมื่อต้องทุบก็เลยต้องไปหา พยายามให้ผิดมาตรา14เพื่อจะอ้างทุบไง นี่แค่นี้ แต่ต้องดูด้วยเจตนานะครับ ตัดไม้ก็ดูเจตนา ถ้าตัดไม้ผิดเขาก็อ้างว่ามันจะผิดมาตรา14แล้วก็จะถูกอ้างให้ทุบเพราะว่าทำผิดมาตรา14เขาต้องการ แค่นี้ครับ เขาต้องการแค่นี้ นะฮะ นี่แหละครับ คือกฎหมายไทยเนี่ย มันมีคนรู้กฎหมายอ่านกฎหมายเป็นแต่ว่าการแปลความผิดมันมีนะครับ บางครั้งการแปลความคือส่วนมากมนุษย์เราจะแปลเข้าข้างตัวเอง มาตราเดียวอ่ะคนจบกฎหมายมากี่สถาบันน่ะ ยังตีความผิดกันไปเลยครับ เพราะส่วนมากจะแปลเข้าข้างตัวเอง จึงต้องมีศาลไงครับ ถ้างั้นคนก็แปลเข้าข้างตัวเองไปหมดสิครับ จึงต้องมีศาลหรือตุลาการ ท่านจะ มา ตัดสิน โดยอาศัยปัจจัยหลายอย่าง ระบบคุณธรรมอะไรต่างๆ เจตนาหรือไม่เจตนา นะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่เราอยากพูดแบบนี้ คือมันเกลียดลุงพลนั่นแหละครับเป้าหมายใหญ่คือเกลียดเกลียดมาก เกลียดขนาดไหนครับ ล่าสุด ที่ท่านเสน ท่าน ไปเอา ที่ลุงพลเครียดต่างๆใช่ไหมคือคลายเครียด แล้วพา ครอบครัวไปเที่ยวใช่ไหมฮะไปเที่ยว ไปกินไปเที่ยวหน่อย ยังมีคนไปแซะยังมีคนไปว่าเลยครับ มึงรีบกินก่อนนะก่อนจะถูกติดคุกอะไรก็ไม่รู้ คือสังคมประสาทไปแล้วเนี่ย ไอ้คนเกลียดก็ตามเกลียดไปเลยครับ ทำไมจึงพยายาม ให้คนเกลียดลุงพลทั่วประเทศครับ อันนี้มันผิดหลักอยู่แล้ว สื่อไหนเล่นข่าวลุงพลถ้าสมมติว่าลุงพลหลุดลุงพลไม่ผิดนะครับ ถ้าลุงพล ไม่อยากเป็นพระเอกนะ ใครหน้าไหนอ่านข่าวใส่ร้ายลุงพลไว้ทั้งหมด มันก็ดูออกครับการเสนอข่าว ที่เป็นกลางกับการ พูดเสียดสีเสียดแทง เพื่อให้คนเข้าใจผิด มันก็ดูได้ถ้าลุงพลอยากรวย นะครับ ก็ ฟ้องข้อหากลั่นแกล้งได้ กลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษหรือ หมิ่นประมาทหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ นะฮะโอ้ ไปเที่ยงคืน 25แล้วนะครับ นะฮะเดี๋ยวเผื่อมีเดี๋ยวน้องนุ้ยอาจจะขึ้นนะครับ อย่างที่ทราบสรุปนะครับสรุป ผมดูส่วนตัวนะครับผมดูส่วนตัวแล้วเนี่ย ลุงพลคือชาวบ้าน จะให้ลุงพล ทำตัวเหมือน คนที่ไปเรียนกฎหมายลุงพลกำลังจะไปเรียนกฎหมายเนี่ย ในโอกาสข้างหน้าเนี่ย เพื่อจะได้รู้ว่าตัวเองอ่ะจะได้รู้อันไหนถูกอันไหนผิด มันเข็ดหลาบแล้วเนี่ย ที่มีคนใส่ร้ายกันขนาดนี้ อยากรู้แล้วอยากเอาความรู้นั้นมาให้ชาวบ้านแล้ว บางคนเรียนจดหมายไม่จบเรียนกฎหมายยังไม่จบก็มีนะ ระวังลุงพลจบก่อนนะ จะเสียใจนะครับ ยังไงต่อสู้ต่อไปครับดีที่ว่ากฎหมายไทยมันยังมีแง่มุมที่เป็นประโยชน์มีคุณธรรมอยู่ ไม่ต้องไปคิดมากครับไม่ต้องไปคิดว่าลุงพลจะอย่างนั้นอย่างนี้ครับ นะครับทุกอย่างจะเป็นไปตามคำลองกฎหมายครับ ทุกอย่างมาจากศาลตัดสินครับไม่ใช่คนตัดนั้นตัดสิน ไม่ใช่ทนายฝ่ายโจทก์ตัดสินไม่ใช่ทนายฝ่ายจำเลยตัดสิน ไม่ใช่ จะให้ใครคนนั้นคนนี้ไปตัดสิน ลุงพลยังเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งหมดนะครับ จนกว่าศาลจะตัดสินเป็นที่สุดครับ ก็รับให้ได้กันฝั่งตรงข้ามลุงพลก็ต้องรับให้ได้นะครับ ต้องรับให้ได้นะ ก่อนจะถึงตรงนั้นผมอยากให้คุณละลายความเกลียดชังลุงพลออกไปซะ ก่อนมันจะระเบิดก่อนมันจะน้ำลายฟูมปากน้ำลายยืด เพราะเกลียดมากไป ถ้าไม่เป็นสมปรารถนาแล้วคุณจะอยู่ไม่ได้ ผมห่วงคุณคุณจะทุกข์มาก อย่าเกลียดล่วงหน้ามาก นะครับอย่าเกลียดล่วงหน้านะครับ โอเคขอบคุณมากครับขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอบคุณ ที่ติดตามและมาเป็นกำลังใจอาจารย์นะครับวันนี้คนดูไม่ถึงพันก็ไม่เป็นไรนะครับ นะฮะเพราะว่าเวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ ตั้งใจว่าจะ ขึ้นบ่อยๆก็ไม่ได้ขึ้นสักครั้งนะเพราะว่า มันมีภารกิจเยอะนะครับ จะขึ้นตอนนั้นก็มีคนขึ้นเยอะจะขึ้นตอนนั้นก็มีคนขึ้นเยอะก็เลยมาอาศัยตอนนี้นะครับ เวลา1ชั่วโมงเองนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามคลิปทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจตลอดนะครับ คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ นอนให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านขอให้ท่านรวยๆรวยๆนะครับผมนะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทั้งสองช่องครับสวัสดีครับ หัวใจแดงๆอีกรอบหนึ่งครับ Happy Weekend นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ ต้องมั่นใจครับ อย่าไปฟังคนที่เกลียดลุงพลพูดเรื่องกฎหมายมากครับ อย่าไปฟังฝั่งตรงข้ามลุงพลที่อวดอ้างการรู้กฎหมายมากครับ มันจะทำให้ท่าน ไม่สบายใจ นะครับไม่สบายใจ ยังไงกฎหมายเขียนไว้ นะครับ มันก็ มาจากคำว่านิติธรรมนะครับไม่ต้องห่วงครับ นะครับ นิติธรรม คือกฎหมายมาด้วยระบบคุณธรรม นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ <laughs> นะ สวัสดีครับ